อาศัยเฉพาะหทัยวัตถุรูปที่เกิดนี่ อาศัยกันเป็นอัญญมัญญปัจจัย แล้วก็รูปทั้งสามนี่เกิดขึ้นพร้อมกับปฏิสนธิจิตตรงนี้ เจตสิกก็เกิดขึ้นพร้อมกับจิตตรงนี้ ก็เป็นสหชาตปัจจัย นี่ และขณะที่เกิดขึ้นพร้อมกันอาศัยกันก็เป็น นิสย ขณะที่จิตปฏิสนธิดวงนี้กับหทัยวัตถุรูปอาศัยซึ่งกันและกัน ประกอบกันก็ไม่ได้ เอาอารมณ์ก็ไม่ได้ ก็เลยเป็นวิปยุตซึ่งกันและกัน เป็นวิปยุตตะ และขณะที่จิตดวงนี้ยังไม่เกิดยังไม่ดับไปเสีย ก็ยังมีอยู่ไม่พลาดจากกันไปก็เป็นอัตถิอวิคตะมีอย่างนี้พร้อมเลย พร้อม นี่เฉพาะ เป็นสนธิวิญญาณกับจุติเนี่ย จุติปฏิสนธิ อย่างนั้นเราจะดูวิถีว่าปฏิสนธินี่มาหลังจุติ มาแล้วก็เป็นปัจจัยเกิดปฏิสนธิ แล้วก็หลังมาก็ภวังค์ ภวังค์เรื่อยมานับไม่ถ้วน จนกว่าจะขึ้นชวนะใหม่ สมมติว่าภวังค์ในระหว่างนี้มีถึง 100,000สมมติกัน นะ แล้วก็มาภวังค์ อดีตภวังค์ ภวังค์จรณะ มโนทวาร เรื่อยไปชวนะถึง7 ขณะ ถ้าเราลงภวังค์ต่อไป โดยมากสัตว์ที่ยังไม่ได้พ้นไปจากกิเลสทั้งหมดเช่นอย่างพระเสขบุคคลแล้ว ในชวนะดวงนี้เรียกว่าโลภะ เพราะว่านิกันติโลภะชวนะ ในความโลภะมีขึ้นก่อนเลยในที่นี้ แต่ในระหว่างนี้อาจจะมีเท่าไรไม่มานับไม่ถ้วน นับไม่ไหวเหมือนกันเลย ในระหว่างนี้ ก็เป็นผลที่ดับไปแล้วนี่ก็ รูปเกิดช้ากว่าจิตจิตไม่เกิดได้มาก เพราะฉะนั้นก็จะกี่วิถีกี่แสนวิถีนับไม่ไหวนาน อาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองจนถึงที่7 สัปดาห์เนี่ยน้อยมาเลย เนี่ยจึงนับคำนวณไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามที เฉพาะที่อาตมาพูดวันนี้นะ จะพูดให้รู้ถึงว่า จิตดวงหนึ่งในระหว่าง32 ดวงนั้นนะจึงเป็นวิบากโลกี มีสองเขตคือเขตปฏิสนธิวิญญาณหนึ่ง แล้วหลังปฏิสนธิไปก็เป็นปวัตติวิญญาณทั้งหมด ขณะนี้กำลังพูดถึงเรื่องให้เข้าใจถึงเรื่องปฏิสนธิวิญญาณ ว่าถ้าพูดถึงเรื่องอายตนะแล้ว ก็มีอยู่มนายตนะกับธรรมายตนะ ธรรมายตนะ ถ้าถึงเห็นในที่นี้นะ แล้วคราวนี้ก็เมื่อพูดถึงอายตนะชนิดนี้แล้ว ก็ มาพูดถึงว่าอายตนะที่ว่านี้ เกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยปัจจัยเหมือนกันเพื่อให้สัมพันธ์กับคำประฐานนั้น อาศัยยังไงอ่ะ กรรมชรูปนี่ เป็นที่วิญญาณเขาในเจตสิกนี่ ก็เกิดมาด้วยอำนาจของนานัคณิกากรรมปัจจัย ปกโตปนิสยปัจจัย มีได้ แล้วก็ อารมณปัจจัยมีได้ สำหรับปัจจัยที่เกิดร่วมกันก็ที่ว่านี่ มีอยู่เท่าที่นึกออกนะ เท่านี้ที่นึกออก แต่ว่าสำหรับอธิบดีนั่นจะเป็นสหชาตาธิบดีก็ดี หรือว่าอารมนาธิบดีก็ดีมีในที่นี้มีไม่ได้ เพราะอารมนาธิบดีหรือสหชาตาธิบดีเนี่ย ท่านจัดว่าจิตที่มีกำลังแรงมาก เช่นโลภะ เช่นมาคตากุศลหรือกิริยา นี่ในวิบากมีไม่ได้ ยกเว้นแต่โลกุตตรวิบากเท่านั้นเอง นี่เพราะฉะนั้นก็ อายตนะสำหรับในที่นี้ ก็ให้พึงเข้าใจว่า ในขณะสัตว์ปฏิสนธิในคัพภสยกะคือในครรภ์ของมารดา ขณะปฏิสนธิครั้งแรก มันนับโดยอายตนะแล้วก็มีอย่างว่านี่ มีอย่างว่านี่ คราวนี้ถ้าหากว่า เกิดในสังสีทชาหรือโอปปาติกะก็มีถึง70รูปเลยทีเดียว เมื่อ70รูปแล้ว ท่านก็แสดงวิบากวิญญาณไว้ทั้งหมด นี่ก็ทั้งหมดด้วยกันก็19นะ19ทวีปัจจวิญญาณ10ทวีปัจจวิญญาณ10สัมปติชนะ2สันตินะ1 3นี่ นะ32สันตินะมี3แต่เรายกเอาท่าหนึ่งคือโสมนัสสันตินะ โสมนัสสันตินะหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่เป็นสนธิไม่ได้ แล้วก็สัมปติชนะ2นี่ก็เป็นโลกิยวิบากเหมือนกัน ทำหน้าที่เป็นสนธิไม่ได้ ฉะนั้นก็มารวมกับ วิบากคือทวิปัจจวิญญาณ10ก็เป็นวิบากเหมือนกัน แล้วก็โสมนัสสันตินะ1สัมปติชนะ2ก็เป็นวิบากเหมือนกัน รวมกับวิบากที่ทำทั้งปฏิสนธิและปวัตินี่แล้วอีก19ก็เป็น32ที่ว่านี่จึงว่าไปเต็มที่เลย นี่ สันตินะนี่ได้หนึ่งดวง เฉพาะโสมนัสสันตินะเท่านั้น เพราะว่าโสมนัสสันตินะนี่ทำหน้าที่เกิดไม่ได้ ปฏิสนธิไม่ได้ จึงเป็นในการเดียว ฉะนั้นที่ทรงแสดง32เนี่ยแสดงเต็มที่ ก็หมายความว่าแสดงให้ครบทั้งสี่กำเนิดเลย หมายความว่าจะเกิดเป็นโอปปาติกาเช่นเป็นหนุ่มเป็นสาวมาอย่างเทวดาเนี่ย ก็ตาม เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นเทวดาแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยได้อายตนะเต็มที่ ไปเต็มที่ เพราะเกิดทีเดียว70รูปเลยเนี่ย ลูกที่เกิดแต่กรรม70รูปนี่โยมคงจะจำกันไม่ได้มั้งค่ะ70รูป จักขูนะ จักขู โสตา คานะ ชิวหา กายะ หทัย ภาวะ ภาวะเตีย กลับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ภาวะ ชีวิตาเนี่ย ชีวิตา คืออันนี้เฉพาะมีเฉพาะบางประเภท อันนับพวกนี้ หมดกัน70รูป คือไม่พาใน10เท่านั้นเลยพวก10ตา10หู10จมูกลิ้นกายภาวะหทัย10ทั้งนั้นเลย10รูป เนี่ยที่เรานับ70นะนับ70รูป จากครูก็10 10 7หนก็เป็น70แต่ว่าชีวิตานวกากลาบนี่ก็เฉพาะโน่น เฉพาะอสัญญีตาพรหม เท่านั้นเองอย่างเรามีไม่ได้หรอก เราเกิดมานี่จะมี9ก็แย่สิ แย่ต้องมี กายะมีหทัยมีภาวะที่เราเกิดมาเนี่ย แต่เป็นผู้หญิงก็เอาปุริสาภาวะผู้ชายออกเสีย นี่ถ้าเป็นผู้ชายก็ตรงข้ามออกเสีย แต่ว่ากายะกับหทัยนี่ก็คงอยู่ นี่ เพราะฉะนั้นเทวดาเวลาเกิดมาก็มีครบพร้อมเลยทีเดียว เหมือนอย่างกับคนเราที่หนุ่มๆสาวธรรมดาเนี่ย มีครบ ท่านจึงแสดงไว้ว่าวิญญาณก็มี32เหมือนกัน หมายความเมื่อมีประตูแล้วคนเดินเข้าเดินออกก็มีพร้อมเหมือนกันนะมีหมด ฉะนั้นที่ท่านแสดงไว้ว่า จักขายตนะโสตายตนะ จักขายตนะ โสตายตนะคานายตนะชิวหายตนะ และกายายตนะนี่ แสดงมาห้าแค่นี้นะ บอกว่านี่อายตนะที่ได้ แล้วคนนี้ก็มีมานายตนะท่านใช้คำว่าชัตถะ ท่านใช้คำว่าชัตถะ นี่ชัตถะนี่ แปลกันว่าที่หก ก็หมายถึงว่ามโนวิญญาณ หรือวิญญาณวิบาก ที่เป็นโลกีเนี่ย32ดวงเนี่ยเป็นอายตนะที่หก เหมือนกัน1 2 3 4 5ตั้งแต่จักขุถึงกายะเนี่ย5และถ้าคำว่าอายตนะที่หก ก็หมายถึงนี่ถึงมนายตนะนี่ ในที่นั้นนะ แต่โดยนัยยะตรงกันข้ามท่านไม่พูดถึงธรรมายตนะเปล่า ไม่พูด แต่อย่างไรก็ตามเถอะ เมื่อมี ธรรมะหรือประเภทที่รับกระทบแล้ว อายตนะภายนอกที่มากระทบก็ต้องมีเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นในที่บางแห่งท่านไม่แสดงเพียง6เท่านั้น ท่านพูดถึง12เลยหมดเลย นี่ มีทั้งหมด เพราะฉะนั้นคำว่า70รูปก็คงเข้าใจนะ อวินิพโภครูป8ชีวิตรูปหนึ่งหมายความในที่นี้มีชีวิตเรื่อยไปเลยทั้งหมด นี่ แต่อย่าเอาชีวิตตัวนี้เข้าไปใส่ไว้ในต้นไม้ไม่ได้นะ ไม่ได้ที่เราเถียงกันอยู่จนขนาดหนักที่ว่าต้นไม้มีชีวิตมีชีวิตเนี่ยนะ คือเถียงไม่เข้าใจกับเรื่องนี้คำนี้ เพราะว่าชีวิตนี้นะ ไม่ใช่ว่าลูกเกิดมาจากอื่นไม่ใช่เกิดมาจากกรรมโดยตรงเลยทีเดียว กรรมเป็นเหตุ แต่ว่าต้นไม้มีกรรมที่ไหนอ่ะ กรรมนี่คือเจตนา เจตนาที่เป็นบุญเป็นบาป ที่เรียกว่าปุญญาภิสังขาร12อปุญญาภิสังขาร12อเนญชาภิสังขาร4นี่ที่ว่านะ นี่แหละกรรมที่ว่านี่แหละให้เกิดรูปเพราะฉะนั้นก็ ใน สังขารที่เป็นเจตนา ทั้งหมดด้วยกัน อกุศล12แล้วก็ อกุศลเจตนา12มหากุศลเจตนา8นะ เจตนา8แล้วก็ มหาการูปาวจรเจตนา5 5นี่เท่านี้ ที่25เท่านี้ เจตนาพวกนี้แหละที่จะให้เกิดรูปได้ เจตนา25นี่เจตนากุศล12เจตนามหากุศล8เจตนารูปาวจร5ที่เป็นกุศลนะ นี่เจตนา25นี้เท่านั้นที่จะให้เกิดรูปได้ และรูปที่เกิด จากเจตนาพวกนี้ก็มีชีวิตนี้ด้วยทุกๆหมวดไป เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเรามาเข้าใจที่อย่างนี้แล้ว เขาบอกว่าต้นไม้มีชีวิตเราก็เลยไม่ต้องเถียง หมดปัญหาไปเลย เพราะอะไรจึงไม่ต้องเถียงล่ะ ที่เขาว่าต้นไม้มีชีวิตนั่นเขาพูดในเรื่องสรีรวิทยา พูดถึงเรื่องการปลูกกันอะไรพวกนั้นต้นไม้มันตายอย่างนั้น ต้นไม้ตายต้นไม้เกิดไม่มีปัญหาแล้ว ถ้าเราเขียนไปเถียงก็หมายความว่า เรานึกว่าเขาเอาชีวิตดวงนี้ไปแต่ว่าความเข้าใจเขาอาจจะเข้าใจเอานี้ก็ได้ นี่ เพราะฉะนั้นก็ต้นไม้เนี่ยไม่มีหรอกชีวิตนะไม่มีชีวิตที่เกิดจากกรรมนี่ไม่มี นี่ขอให้เข้าใจไว้ด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตนี้ก็นอกจากตนจะมีอยู่ใน หมวดของนวกากลาปคือ อสัญญีสตาพรหมแล้ว นอกจากนั้นยังบรรจุอยู่ในพวกจักขุโสตฆานะชิวหากายะหทัยและภาวะทุกหมวดไปเลย มีทุกหมวดหมายความว่างั้น มีชีวิตเสมอไป นี่วิปยุตตาอัตถิอวิคตาปัจจัย นี่เหรอ อัญญามัญญา นิสยา วิปยุตตาอัตถิอวิคตาปัจจัย นี่พูดเฉพาะในจิตดวงนี้ แล้วคราวนี้วิญญาณ32ที่ว่านี้ก็โยมก็พิจารณามาหมดความสงสัยแล้ว เพราะว่า วิบาก36เรายกเอาโลกุตตรวิบากออกสักแค่สี่ ที่เหลือก็เป็นโลกียวิบากไปทั้งหมด เนี่ยเท่าที่แสดงไว้ แล้วคราวนี้ถ้าพูดถึงว่าไม่มีปัจจัยเอาเกิดขึ้นได้ไหม จิตทุกดวงต้องมีอารมณ์อย่างนี้อ่ะ ถ้าหากว่าปฏิสนธิจิตที่เกิด นี้ไม่มีอารมณ์แล้วจะเกิดได้ไหม ไม่มีทางเลยเป็นไปไม่ได้ แต่นั่นเวลาคนเราใกล้ตายเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างคุณชาเนี่ย คุณชาในเวลาจะใกล้ตายเนี่ยแปลกเหมือนกันนะ อาตมาก็ไปไม่ทันละคนที่พยาบาลใกล้ๆเนี่ย บอกว่า ตอนแรกก็บอกว่าเอ๊ะพระมามากงั้น ขอให้ท่านรอที่ศาลาก่อนงั้นมีสมเด็จสังฆราชเป็นประธานมาอย่างนี้ ให้ท่านนิมนต์รอข้างหน้าที่ศาลาก่อนงั้น ถ้าพูดแต่เรื่องพระอะไร ผลที่สุดพอตอนที่จะ สิ้นใจที่จะไม่ได้พูดต่อไปน่ะ บอกว่าถ้าเอาพวงมาลัยเอาดอกไม้มาให้ถ้าก็เอื้อมหยิบพวงมาลัยน่ะ พอเอื้อมมือไปแล้วก็ไม่ได้ถูกดอกไม้แล้วแล้วก็มือวางที่อกก็ไม่ได้พูดอะไรต่อไปเลย เงียบไป นี่มีแต่อารมณ์กุศลเรื่อยมาเลยก็ห่วงเรื่องกุศลมาก พูดถึงเจตนาเรื่องก่อสร้างก็บุญง่วนอยู่ในบุญนี่แหละว่างั้นเนี่ยอย่างนี้ถ้าพูดถึงว่าตามวิถีที่ว่านั่นก็ วิธีจิตที่เป็นกุศลแบบนี้จะต้องให้เห็นนิมิตถ้าเป็นฝ่ายดีก็ จะต้องเป็นวิมานหรือเป็นนางเทพธิดาอะไรก็แล้วแต่ต้องเห็นแน่ แต่มาตอนหลังมีผู้ที่นั่งวิญญาณทางในอะไรพวกนี้ก็ไปดูเขาบอกว่าคุณชาติเนี่ยไปอยู่ชั้น6ว่างั้น ว่างั้นดิ อยู่ชั้น6อันนี้ก็น่าแปลกอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ปฏิสนธิวิญญาณนี้ถ้าไม่มีอารมณ์ไม่ได้มีไม่ได้เกิดไม่ได้ว่างั้นนะ ถ้าจิตทุกดวงที่ไม่มีอารมณ์ไม่มีเลย เนี่ย ฉะนั้นปฏิสนธิจิตที่ว่านี้ก็ มีกรรมคือเจตนาในอดีตที่ตน ได้เคยสร้างไว้เป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้าง หรือมีอุปกรณ์ของกรรมคือเรียกว่ากรรมนิมิตอย่างนั้น กรรมนิมิตนิมิตก็แปลว่าเครื่องหมาย กรรมก็คือเจตนา หมายความว่าเครื่องหมายของเจตนาดีไม่ดีเนี่ยมันต่างกัน เครื่องหมายของบุญที่เคยทำไว้มันก็สร้างให้เห็นเป็นวิมานเป็น พระท่านเดินมาเห็นผ้าเหลืองก็แล้วแต่ ถ้ากรรมไม่ดีก็เห็นเป็นหอกเป็นดาบเป็นอวมงคลนิมิตไปงั้น นี่ มีเป็นธรรมดา เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ในอายตนะนี้ก็หมายความเป็นที่ประชุมสโมสรสันนิบาตแล้วเขาสโมสรนะ ห้านัยยะนะเขาแสดงไว้แล้วเรามาอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ขอให้แยกเสียว่า ปฏิสนธิจิต19ดวงคือกามปฏิสนธิ10มากตาวิบาก9จิตเหล่านี้ถ้าหากว่าขณะทำปฏิสนธิจิต หมายความว่าทำจิตเกิดอยู่ ก็ถือว่านั่นเป็นปฏิสนธิการโดยตรง และได้ปัจจัยเท่าไรก็อาตมาแสดงแล้ว ถ้านอกจากปฏิสนธิจิตไปแล้ว จิตหมู่19นั้นจะทำได้4กิจก็ดีหรือ3กิจก็ดี ก็จัดเป็นประวัติการไปหมดเลย แล้วก็มีความแตกต่างกัน แตกต่างกันนะปัจจัยแตกต่างกัน ถ้าโยมอยากจะ ฟังความแตกต่างของ วิญญาณวิบาก32ดวงนี้สักดวงนึงก็จะอธิบายฟัง ว่ามีสักแค่ไหน เช่นอย่างนี้ฟังเอาวิบากตาสักดวงหนึ่งอันนี้รับก่อนนะ จักขุวิญญาณหมายถึงจิตดวงนี้ ฟ้าจักนะ เรื่อยมาระหว่างนี้ก็มี สันติรนะ โวทัพนะ เอานะ วิถีจิตเราเนี่ยมีอยู่ในนั้นแล้วใน ปัฏฐานต่างหากก็มีของคุณโยมก็มีอยู่แล้ว แล้วก็นี่ศรัทธา สอง เขาเรียกรูปที่เกิดขึ้นนี่ อันนี้ก็เขาบอกว่ากรรมมัชรูปเนี่ยมีเกิดทุกๆขณะของจิต เกิดทุกๆขณะ แล้วก็รูปารมณ์ที่มากระทบ ที่จริงกระทบมามากแล้วรูปารมณ์เนี่ยกระทบมาภวังค์ขณะมีมากกระทบเลยมา จนกระทั่งมาถึงจิตอตีตภวังค์ดวงที่จะขึ้นภวังค์จตนาเนี่ย ก็เป็นอารมณปัจจัย ที่หมายความว่า อายุของจักขุปสาทรูปนี่ รูปารมณ์ กับอายุรูปารมณ์ไม่เท่ากัน ท่านจึงเรียกว่ามัชฌิมายุกะจักขุปสาทรูป ถ้าสามารถรับรูปารมณ์ที่มากระทบเนี่ย ก็เป็นปัจจัยเกิดเป็นปัจจัยเกิดจักขุวิญญาณ นี่ จักขุวิญญาณดวงนี้เป็นจิตวิบากดวงหนึ่ง นับเนื่องอยู่ในโลกียวิบาก32นั่น ดวงหนึ่ง แล้วก็ มีเจตสิกประกอบ7เท่านั้น ตามสังหารยะ7คราวนี้พูดถึงในดวงของเขาก่อนนะ ในดวงจักขุวิญญาณตรงนี้ดวงก่อน จักขุวิญญาณนี้ถ้าเห็นดีเรียกว่ากุศลวิบากเห็นไม่ดีเรียกว่ากุศลวิบาก คราวนี้ พูดเฉพาะในจิตดวงนี้ ขณะที่เกิดขึ้น เจตสิกที่ประกอบเจ็ดนี้ก็ เกิดขึ้นพร้อมกับจิตบาทดวงนี้ สหชาเนี่ยเราใช้คำว่าชาสหชาตะ แล้วก็จิตกับเจตสิกทั้งสองอย่างนี้ก็อาศัยซึ่งกันและกัน อัญญามัญญา อาศัยซึ่งกันกับกันและกัน คำว่าอาศัยนี่นิสย นี่ นิสย แต่ถ้าในจิตนี่ก่อนนะยังไม่พูดถึงนี่นะยังไม่พูดถึงรูปอารมณ์ นิสย แล้วก็จิตกับเจตสิกทั้งสองอย่างนี้ก็ประกอบกันด้วยลักษณะสี่อย่างนี้เกิดขึ้นพร้อมกันเป็นต้น จึงเป็นสัมปยุตตะก็ได้ เจตนาที่อยู่ในจิตตรงนี้ เป็นสหชาตกรรมะก็ได้ สหชาตกรรมะกรรม จิตตรงนี้เป็นวิบาก วิปากะ แต่ไม่ใช่เป็นฌานไม่ใช่เป็นฌานจิต ไม่ใช่เป็นมรรค แล้วก็แต่ว่าสัมปยุตกันได้จึงเป็นสัมยุตตะ นี่ แล้วเป็นหน้าที่ของมีอยู่ เป็นอวิคตะ นี่ มีได้ในจิตบาทดวงนี้ก็ดวงเดียว ขนาดนั้น มีสหชาตาอัญญมัญญานิสยา สหชาตากรรมะวิปากะสัมปยุตตะ อัตถิอวิคตา นี่มีได้ มีเจ็ด นะถ้าที่นึกแต่ในที่นี้มีเจ็ด คราวนี้ต่อไป จักขุวิญญาณจะอาศัยปัจจัยเหล่านี้ เกิดขึ้น โดยหน้าของปัจจัยที่เกิดในจิตดวงนี้ก็หาไม่ได้ นอกจากนั้นยังเกิดขึ้นโดยหน้าของปัจจัยอื่นอีก อย่างว่า จักขุภาษาทรูป เป็นปัจจัยให้เกิดจักขุวิญญาณตรงนี้อีกแล้ว เป็นสายที่สองเกิดอีกแล้ว นี่สายที่หนึ่งนี่ ที่หนึ่ง ให้เกิดสหชาตาอัญญมัญญานิสยา กัมมะ สหชาตากัมมะวิปากะสัมยุตตาอัตถิวิคตา แปดปัจจัยนะ มีท่าที่นึกได้นะ แล้วก็นี่ จักขุภาษาทรูปที่เรียกว่ามัชฌิมายุกะจักขุภาษาทรูป ขณะนี้กำลังทำหน้าที่ เป็นประตู ทำหน้าที่เป็นประตู เรียกว่าจักขุทวาร และทำหน้าที่เป็นวัตถุเป็นที่อาศัยของจักขุวิญญาณในจักขุวิญญาณตรงนี้ เพราะฉะนั้นขณะที่ทำหน้าที่นี้ รูปนี้นะ เป็น ที่ เกิดก่อนจักขุวิญญาณตรงนี้ รูปคือจักขุภาษาทรูปนี้เกิดก่อน ฉะนั้นข้อสองก็ เอาแถวนี้ ปุเรชาตะได้ ปุเรชาตะ แล้วก็นิสยะปุเรชาตะนิสยะ นี่ เรียกว่าวัตถุปุเรชาตานิสยะ นอกจากนั้น จักขูนี่ เรียกว่าจักขูอินทรีย์ นะ ก็เป็นอินทรียะได้ อินทรียะ คราวนี้ขณะที่มีอยู่ ขณะที่อาศัยอยู่ จะสัมยุญกันก็ไม่ได้ กับ วัตถุปุเรชาตาวิปยุตตา ขณะนั้นก็มีอยู่ ยังไม่พลาดจากกันไป อัตถิ อวิคตา นี่ เพราะฉะนั้นก็จักขุปสาทรูปนี่ เป็นปุเร ชาตาปัจจัย ให้เกิดจักขุวิญญาณเป็นปุเรชาตานิสยะ วัตถุปุเรชาตานิสยะ วัตถุปุเรชาตินทรียะ วิปยุตตาวัตถุปุเรชาตาวิปยุตตา วัตถุปุเรชาตาทิวัตถุปุเรชาตาอวิคตา นี่ ให้ได้26ปัจจัย สอง นะ ทีนี้ก็ นอกจากนั้นยังมีอะไรอีก ที่ให้เกิดอีกอ่ะ ก็มีที่ให้เกิดก็มีรูปารมณ์เนี่ย รูปารมณ์ รูปารมณ์นี่ รูปารมณ์ ที่จะให้เกิดการเห็นนี่นะจากวิญญาณนี่นะ สอง จักขุภาษาทรูป จักขุ ภาษาธา สาม อาโลกาหรือแสงสว่าง แสงสว่างนี้ก็เป็นปัจจัยให้เกิดอีกแล้วให้เกิดอีก เดินหน้าของ ปกตูปนิสยาปัจจัยหนึ่ง นี่หนึ่ง ปกตูปนิสยาปัจจัยแสงสว่างนี่ รูปารมณ์นี่จากขุภาษาทรูปนี่ ให้เกิดหน้าได้หก เกิดได้หก แสงสว่างให้เกิดได้หนึ่ง นี่ แต่มนสิการนี่ก็นับข้อในข้อนี้แล้ว มีภาษาเวทนาสัญญาเจตนาเอกตาชีวิตอินทรีย์มนสิการ มันมีอยู่ในนี้แล้ว แล้วก็นี้ก็รูปารมณ์ข้อหนึ่งนี่ รูปารมณ์นี่เกิดก่อนจักขุวิญญาณ แต่ก็สามารถเป็นปัจจัยให้เกิดจักขุวิญญาณได้ โดยหน้าของอารัมมณปุเรชาตา อารัมมณปุเรชาตา หนึ่งนะ อันนี้ก็ได้ อารัมมณปุเรชาตา อารัมมณปุเรชาตา แต่ไม่เป็นนิสยาไม่ใช่ เกิดก่อนจริงแต่ไม่เป็นนิสยา อารัมมณปุเรชาตา อารัมมณะต้องอาซะก่อน อารัมมณะ อารัมมณปุเรชาตา อารัมมณปุเรชาตที อารัมมณปุเรชาตาอวิคตา นี่งั้นรูปารมณ์นี้ก็ได้สี่ ได้สี่ นี่พอจะนึกออกนะ หมายความว่ารูปารมณ์นี่ในข้อหนึ่งนี่จะเป็นปัจจัยเกิดการเห็น แล้วก็จักขุปสาทรูปนี้ เป็นที่อาศัยเกิดก่อนเป็นปุเร เป็นที่อาศัยเกิดก่อนแล้วเป็นที่อาศัยด้วยก็เป็นปุเรชาตานิสยา แล้วก็เป็นใหญ่เป็นอินทรีย์คือหมายความเป็นใหญ่ในให้เกิดการเห็น นี่ที่เขาบอกว่า ตาเป็นใหญ่ในการเห็นเนี่ย ก็พูดถึงว่าประตูตาเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดการเห็นนี่ ให้เกิดการได้ยินไม่ได้ จึงเป็นอินทรีย์ นี่ เพราะฉะนั้นก่อนในข้อสองนี่ก็ สำหรับจักขุปสาทรูปก็ให้เกิดได้หก เป็นปัจจัยให้เกิดจักขุวิญญาณในหก แสงสว่าง เป็นปกติธรรมดาจะต้องให้เกิดการเห็น ก็เรียกว่าให้เห็นโดยตามธรรมดาก็เป็นปกตูปนิสยาอันหนึ่ง นี่ แล้วก็ในที่นี้ สำหรับ เฉพาะในจิตบาทดวงนี้เท่าที่นึกได้นะก็มี8ปัจจัยที่เขียนนี่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า จักขุวิญญาณดวงหนึ่งใน32ดวงที่เป็นโลกียวิบากนั้น ซึ่งตนเองเนี่ยเป็นมนายตนะ เป็นมนายตนะ เจตสิก7ที่เกิดร่วมนี่เป็นธรรมายตนะ รูปารมณ์ เป็นรูปายตนะ และจักขุปสาทรูปที่เป็นมัชฌิมาจักขุปสาทรูปเนี่ยมัชฌิมายุกะเนี่ยเป็นจักขวายตนะ นี่เห็นไหม ก็มีอยู่แล้วมีอยู่พร้อมเลย รูปารมณ์เป็นรูปายตนะจักขุปสาทรูปเป็นจักขวายตนะ นี่ แล้วก็จิต คือจักขุวิญญาณนี่เป็นมนายตนะ แล้วก็เจตสิกนี่เป็นธรรมายตนะ ก็จะนั่งขณะที่เราเห็นรูปครั้งหนึ่งนี่ก็สี่สี่สี่เสมอไป สี่อายตนะเสมอไป ฉะนั้นเวลาท่าน กำหนดรูปนาม ก็นี่ก็รูปเนี่ยแม่คนหนึ่งก็สองในรูป อะไรล่ะ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยอะไรนาม แต่ว่ากำหนดเวลากำหนดน่ะ ให้สติตั้งที่ไหนก็ตั้งที่เห็นเนี่ยให้เห็นให้เลยก็นาให้รู้ว่าเห็นเห็น ให้รู้ว่าเห็น ตั้งตรงไหนตั้งตรงตานี่หรือว่าตั้งที่รูป บางคนบอกว่า สีเป็นรูปเห็นเป็นนามไม่ได้ไปเข้าก็ไปสีเป็นรูปเห็นเป็นนามสีเป็นรูปเห็นเป็นนามไม่ว่างั้น ไปลำพันลำพึงซะอะไรไม่รู้ จริงก็ให้ตั้งไว้ในมนสิการในการเห็นนั่น แต่อย่าเพิ่งไปนึกถึงว่า ท่านอาจารย์เคยสอนไว้ว่า เวลาเห็นมันเกิดได้ปัจจัยเท่านั้นเท่านั้นไม่ใช่ไปคิดเองไม่ใช่ คือให้มนสิการรู้ว่าขณะเห็นเราก็ เห็นแล้วมีคำว่าหนอด้วย นี่ ของอาจารย์จบก็จะเขียนไว้ ถึงโยมที่ปฏิบัติเนี่ยก็ปฏิบัติตามอาจารย์จบเหมือนกัน คือหนอไม่จำเป็นจะต้องไปพูดให้ใครก็ฟังหรอกคือครวญอยู่ในใจของตนเอง ให้ท่านเป็นหัวขั้นให้มันให้สติดีขึ้นในท่านนั้น เมื่อสมัยอาตมาปฏิบัติที่วัดมหาธาตุ ขณะเดินเดินเดินไปคือว่าเดินซะเหลือเกินเดินจะเท้าบวม เดินหนัก หนักเข้าหนักเข้าจนกระทั่งมันเกินไป เลยผลที่สุดต้องคลาน กลับห้อง เพราะอะไรเพราะว่า เห็นคลื่นโตขนาดโตกับหลังคาเนี่ยหลังคาหลังเนี่ย เป็นทะเลเลย ถ้าคลื่นแดงขนาดก็จะต้องรักษาศีรษะกันแตกแน่ทาง ต้องคลานกลับ นี่ดูที่เกินไป แต่ขณะใดที่เรากำหนดเนี่ยเราขณะที่เราย่างเท้าไปเนี่ย พอเรา กำหนดทันอาการที่ย่างเนี่ย ความรู้สึกของเราที่เรากำหนดเนี่ยพร้อมกับอาการย่างแล้วก็ที่คลื่นหายหมดไม่มีเหลือ หายไปหมด เราจะเห็นว่าจิตสติของเราที่กำหนดรู้ในนามในรูปที่ว่านะ เราไม่เคยเอาปริยัติไปใช้เลยทิ้งหมดเลยทิ้งหมด เป็นแต่เพียงตั้งความรู้สึกในอาการที่ไหวไปเท่านั้นเอง แต่จากนั้นก็บางทีมีสำนักบางแห่ง กำหนดวิธียกขึ้นมาก็ดีเอาลงไปก็ดี นั่นคือหยิบแก้วหยิบอะไรต่างๆเนี่ยเป็นวิธีการเฉยๆแต่ว่าวิธีที่โยมสอนน่ะเป็นวิธีที่มีเหตุมีผลก็เพราะว่า